ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
อาจารย์เฉินครับได้เดินชมบ้านกี่หลังแล้วคะแล้วก็มีอะไรที่ประทับใจบ้างคะ Impression ความประทับใจค่ะ
ผมชอบของสะสมจากบ้านเชียงแล้วก็สมัยสุโขทัยนะครับ文明อารยธรรม
แต่ว่าที่นี่นะคะอาจารย์เฉินเรียกว่ามาแล้วห้ามพลาดมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
คืออะไรนะครับ
การแสดงโขนค่ะ
โอ้โห ที่นี่มีหัวโขนให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับเมี่ยนจื้อหน้ากาก
Mask หน้ากากค่ะ ใช่แล้วค่ะอาจารย์เฉินเพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์โขนนั่นเองค่ะ จึงมีการจัดแสดงหุ่นละครต่างๆ ให้ชมมากมายเลยค่ะ
คุณบอกว่ามีการแสดงโขนให้ดูนะครับ
อ้าวนี่สรุปว่าอาจารย์เฉินยังไม่ได้ดูอีกเหรอคะเนี่ย
อ๋อที่ไหนนะครับยังไม่ได้ดูเลย
งั้นเดี๋ยวเอิญพาไปเลยค่ะ
Mystery.
Mystery ลึกลับน่าค้นหาค่ะ มาแล้วค่ะอาจารย์เฉินนี่ศึกกุมภกันเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
นี่เหรอนี่มันตุ๊กตานะครับไม่ใช่คนจริงๆนะฮะคุณโหนกันนี่นา
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี